Teen Time
ช่วงนี้มาติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากับการประชุม RBC นะคะ ซึ่งพลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่หนึ่งนำแถลงสรุปผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคหรือ RBC ไทยกัมพูชาในระดับแม่ทัพ ฝั่งกองทัพภาคที่หนึ่งท่านบอกว่าทั้งสองฝ่ายสามารถตกลงกันได้ด้วยดี มีการตอบรับการขยายผลจากข้อตกลงหยุดยิง สิบสาม ข้อในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี ไทยกัมพูชาครั้งที่ผ่านมาที่ประเทศมาเลเซียนะคะ นอกจากนี้ที่ประชุมได้เห็นชอบเพิ่มเติม สาม ประเด็นจากที่ฝ่ายไทยเสนอ สี่ ประเด็น ก็คือทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันดำเนินการกำจัดทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม โดยจะพิจารณาให้หารือร่วมกันในการประชุม จี บี ซี ครั้งต่อไป ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบร่วมกันประสานงานแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยให้ใช้เวทีมหาดไทยกัมพูชา หารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยและเห็นควรให้เสนอหารือร่วมกันกับ จี บี ซี ครั้งต่อไป ทั้งสองฝ่ายยังเห็นชอบให้มีกลไกแก้ปัญหาด้วยการจัดตั้งชุดประสานงานและคณะกรรมการชายแดนส่วนท้องถิ่น เพื่อเป็นกลไกรองรับคณะ RBC ในการแก้ไขปัญหาระดับพื้นที่ อย่างไรก็ตามในประเด็นที่สี่ค่ะ ก็คือการแก้ไขปัญหาการละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ฝ่ายกัมพูชาขอให้ใช้กลไกอื่นในการหารือเนื่องจากไม่ได้อยู่ในอำนาจของ RBC โดยฝ่ายไทยยืนยันเสนอให้ฝ่ายกัมพูชาได้รับทราบว่าพื้นที่ที่มีการละเมิดข้อตกลงเป็นพื้นที่สำคัญ และได้แจ้งเจตนารมณ์ที่ชัดเจนของฝ่ายไทยในการแก้ไขปัญหาโดยแม่ทัพภาคที่หนึ่งย้ำว่าฝ่ายกัมพูชาขอใช้กลไกคณะกรรมาธิการร่วมเขตแดนหรือ เจ บี ซี ไทยกัมพูชาในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยจะต้องเสนอผ่านการประชุม จี บี ซี ในครั้งต่อไปเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายนั้นตกลงเห็นชอบร่วมกันค่ะ
Teen Time